สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมวยไทยมานำเสนอครับ ถ้าพูดถึงมวยไทยในตอนนี้ชาวต่างชาติได้ให้การยอมรับ และเรียนมวยไทยที่ต่างประเทศ หรือลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเล มาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทย ปัจจุบันการแข่งขันมวยไทยนั้น มีการจัดแข่งขันไปทั่วโลก และล่าสุดมวยไทยก็ได้เข้าไปในโอลิมปิกแล้วนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไป สมัยมวยไทยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก การที่มวยไทยของเราเดินทางออกไปชกที่ต่างประเทศ ก็เป็นการเผยแพร่มวยไทย และทำให้ชาวต่างชาติรู้จัก และอีกหนึ่งนักมวยไทยที่เป็นตำนานของไทยในสมัยนั้นก็คือ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ที่สมัยนั้นเดินทางออกไปชกที่ต่างประเทศ ไปต่อสู้กับศิลปะการต่อสู้อื่น ซึ่งหลายแมตช์ก็เป็นที่น่าจดจำ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์เกิดเมื่อ 18 เมษายน พุทธศักราช 2524 ที่เชียงใหม่ เขาเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่อายุน้อย และสร้างชื่อเสียงด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม ผลงานเด่นของเขา รวมถึงการคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทหลายสมัย และยังได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมจากหลายองค์กร นอกจากนี้ เขายังได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ และเป็นที่รู้จักในวงการมวยไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากเรื่องนี้นะครับ ก็มีช่อง YouTube รอเลนเคนชินสไตกลิ้งเบรดดาว ได้ทำคลิปวิเคราะห์การต่อสู้ของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ที่ได้ขึ้นชกกับนักเทควันโดชาวญี่ปุ่นชินอุชิโคชิ คลิปนี้นะครับ ได้อัปโหลดไว้ในวันที่ 21 กันยายน 2022 มียอดชมกว่า 3 ล้านครั้ง สำหรับเนื้อหาในคลิปนะครับ ทางช่องได้บอกไว้ว่า ในปี 1993 ทัวร์นาเมนต์คาราเต้ ภายใต้แบรนด์ K1 อันมีชื่อเสียง ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นักมวยไทยผู้เป็นตำนาน ได้เผชิญหน้ากับนักเทควันโดสายดำจากญี่ปุ่น การต่อสู้ครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้กฎพิเศษที่ไม่มีการชกเข้าที่หัว ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ซึ่งมีชื่อเสียงจากการเอาชนะตำนานตะวันตก อย่างร็อบเคเมนนักมวยไทยที่ดีที่สุดจากเนเธอร์แลนด์ และริกรูฟัตนักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของอเมริกา ได้สร้างชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ ด้วยการแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของมวยไทย การต่อสู้ครั้งนี้เปิดเผยความแตกต่าง ระหว่างมวยไทยและเทควันโดอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกฝนและเทคนิคการเตะ ช้างเผือกมีการเตะที่มีพลังสูงและร่างกายที่แข็งแกร่ง จากการฝึกฝนมวยไทย ในขณะที่ชินอิชิโคชิ แม้จะมีความเร็วและท่าทางการเตะที่ดูเท่ แต่กลับขาดความสามารถในการรับการโจมตี และเสียสมดุลหลังจากการเตะหมุน นักเทควันโดมักใช้การโจมตีแบบหมุนเตะ ซึ่งสามารถทำความเสียหายรุนแรงได้ถ้ามันโดนเป้าหมาย แต่ถ้าไม่โดน ผู้โจมตีจะเหลือเพียงความเสี่ยงและเสียสมดุล โดยมักจะหันหลังต่อหน้าคู่ต่อสู้ การเตะในมวยไทยถูกออกแบบมาเพื่อให้มีพลังสูงสุด และนักมวยไทยมีร่างกายที่แข็งแกร่งจากการฝึกฝนที่หนักหน่วง ในระหว่างการต่อสู้ชินอิชิโคชิ พยายามใช้การเตะหมุนหลายครั้ง แต่กลับถูกลงโทษจากช้างเผือก ที่ใช้การเตะที่มีพลังสูงในการตอบโต้ นักเทควันโดขาดการฝึกฝนเพื่อรับการโจมตีที่มีพลัง ทำให้เกิดความตื่นตระหนกทุกครั้งที่ได้รับการเตะจากมวยไทย การต่อสู้ครั้งนี้ เน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนร่างกาย และเทคนิคการเตะที่แข็งแกร่งในการต่อสู้จริง ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์สามารถควบคุมการต่อสู้ และแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของมวยไทย แม้จะมีกฎจำกัดและน้ำหนักที่แตกต่างกัน หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ช้างเผือก ยังคงเดินหน้าต่อสู้กับนักคิกบ็อกซิ่งและนักคาราเต้ระดับตำนาน อย่างแอนดี้ฮู ซึ่งเขาจะเผชิญหน้าต่อไป การต่อสู้ของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจ และแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมวยไทย ในวงการการต่อสู้ระดับโลก นี่คือเนื้อหาในคลิปที่นำมานะครับ ซึ่งเขาก็ได้วิเคราะห์ออกมาได้ดีทีเดียวเลย และในส่วนคอมเมนต์ ก็ได้มีผู้ชมต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก ผมได้หยิบยกมาบางส่วนนะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกไว้ว่า ในคลาสมวยไทยครั้งแรกของฉัน ฉันต้องถือแพ็คให้กับนักมวยที่มีประสบการณ์ ทุกครั้งที่เขาถีบหรือเตะ มันรู้สึกเหมือนโดนรถชน ฉันเคยเป็นนักคิกบ็อกซิ่งสายดำ แต่ต้องยอมรับว่า ถูกมวยไทยทำให้รู้สึกต่ำต้อยอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า นักสู้มวยไทยไม่ได้ใช้หมัดหรือข้อศอกด้วยซ้ำ แต่ยังคงคว่ำหนุ่มเทควันโดได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้เขาได้เล่าไว้ยาวมากนะครับ เขาได้บอกว่า การเตะมวยไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ฉันฝึกอย่างหนัก และมีความเร็วในการเตะกังฟูของฉัน ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างน่าประทับใจ ในช่วงที่ฉันย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว ฉันได้ทำความรู้จักกับนักมวยไทยคนหนึ่ง และเราทั้งสองต่างก็สงสัยเกี่ยวกับสไตล์ และความแข็งแกร่งของกันและกัน ในขณะที่จริงอยู่ว่า การเตะของฉันรวดเร็วและฉันสามารถเตะวางเท้า และเตะซ้ำได้เร็วกว่าการเตะของเขา เราตัดสินใจที่จะดูว่า ใครจะทนทานต่อการเตะเข้าชายโครงได้มากกว่า ต้องบอกว่าหลังจากเตะกันไม่กี่ครั้ง เราทั้งสองก็ตกลงกันว่า การเตะที่ชายโครงเป็นความคิดที่โง่ เพราะเราทั้งสองรู้สึกเจ็บจากมัน เราจึงตัดสินใจเตะกันที่หน้าแข้งแทน และสุดท้ายฉันต้องยอมแพ้ เพราะถึงแม้ว่าฉันจะฝึกฝนหน้าแข้งให้แข็งแกร่งแล้วก็ตาม ฉันก็ไม่สามารถทนได้เกิน 8 ครั้ง มันรู้สึกเหมือนเขามีแผ่นเหล็ก และเขาไม่แสดงความเจ็บปวดจากการปะทะของเราเลย วันรุ่งขึ้นหน้าแข้งของฉันมีรอยช้ำเหมือนตอนที่ฉันเริ่มฝึกกังฟูใหม่ๆ เมื่อหลายปีก่อน นั่นเป็นเวลากว่า 30 ปีมาแล้ว และจนถึงทุกวันนี้ ฉันยังคงมีความเคารพอย่างมากต่อนักมวยไทย และการฝึกของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกไว้ว่า นึกภาพไม่ออกเลยว่า การโดนเตะจากนักมวยไทยแบบเต็มแรงจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวถึงเทควันโด ฉันจำได้ว่าตอนเด็กเคยเรียนเทควันโด และได้เรียนท่าเตะครึ่งวงกลมกับท่าเตะขวาน สิ่งเดียวที่เคยคิดในหัวคือท่าโจมตีแบบนี้ จะไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์ใด ๆ เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกไว้ว่า มวยไทยเป็นศิลปะที่ทรงพลังมาก นักมวยเคลื่อนไหวอย่างกับได้รับพร ฉันต้องการนำเทคนิคของมวยไทย มาใช้ในสไตล์ของฉันมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้วิเคราะห์การเตะของมวยไทย เขาได้บอกว่า การเตะข้างแบบไทยดีกว่า 100%ร่างกายจะหมุนไปด้านข้าง เพียงเมื่อการเตะสัมผัสกับคู่ต่อสู้เพื่อสร้างแรงเพิ่มขึ้น แทบไม่มีความเสี่ยง ที่จะหันหลังให้คู่ต่อสู้ ขณะที่ยังสามารถส่งแรงได้มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า นักมวยไทยยอมสละความเร็ว เพื่อสร้างพลังทำลายให้มากขึ้น คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า มวยไทยเป็นหนึ่งในเทคนิคการต่อสู้ข้างถนนที่ดีที่สุด การเตะสวยงามหรือหมัดอ่อนแอไม่มีผลเลย มีเพียงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเหมือนเหล็กเท่านั้น ที่สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงทันที ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ